อ่าวันนี้มาฉีดวัวนะครับ เป็นโรคลัมปีสกินนะครับ ซึ่งตัวนี้มีอาการก็คือขาบวมนะครับสองข้าง ขาหน้า ก็ทำการฉีดยาไปแล้วนะครับ เหลืออยู่จะฉีดต่อเนื่องก็คือสี่วันติดนะครับ รอดูอาการนะครับ รักษาเบื้องต้น รักษาหายเขาฉีดวัคซีน นี่ขาบวมนะครับเดินเดินลำบาก กินหญ้าปกติหน้าตาเนาะ กินหญ้าปกติดี เป็นแค่นี่ครับโรคลัมปีสกิสกินนะครับโรคฮิตเลยครับตรงนี้วัวตายไปหลายตัวนะครับ บางทีถ้าเสียดายเงินวัคซีนนิดๆหน่อยๆแล้วอาจจะเสียวัวไปหนึ่งตัวนะครับ ต้องรีบฉีดนะครับ เห็นอาการเบื้องต้นต้องรีบเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ทำมาดูวัวที่ฉีดยารักษานะครับ ตัวนี้ผมให้ยาไป สองวันนะครับ จะเข้าวันที่สาม ก็ปรากฏว่าแผลค่อนข้างที่จะแตกนะครับ แตกแล้ว มันแตกออกมาแล้วก็ ตรงขา มันแตกออกมาแล้วก็ จะทับเอาโซดาแกรงนะครับ โซดาแกรงมา ฉีด ไล่แมลงนะครับ ไล่แมลงที่ มัน มันมากินแผลนะครับ มากินเลือดกินหนองของไอ้แผล ลัมปีสกินของวัวตัวนี้นะครับ ที่มันมันแตกแล้ว ก็จะทำการ เอาโซดาแกรมผสมน้ำนะครับ ฉีดเพื่อฆ่าหนอนฆ่า แมลงวันนะครับ ก็ตัวนี้ฉีดได้สองวันติดนะครับเหลืออีกหนึ่งวัน ก็จะให้ครบ ให้ครบห้าห้าวันติดนะครับ ฉีด ถึงจะหาย ก็นี่ก็ฉีดวันที่สองก็เริ่มจะแห้งแผลแผลมันเริ่มแตกครับ แผลเริ่มแตกออกมา ตรงคอขาครับ ขาล่างก็เริ่มจะ เป็นสีดำตกสะเก็ดแล้วนะ อีกไม่นานน่าจะ น่าจะแตกออกมานะครับ อีกวันสองวัน นี่คือเป็นลัมปีสกินอยู่ที่ วันสองวันนะอ่ะมาแล้วเหรอเอาฉีดหน่อยฉีดหน่อย พอฉีดขาหน่อย อ่ะ พอฉีดแผลหน่อยวะ ขาบวมนะขาบวมขาล่าง มาเน่มาเน่มาเน่ เดี๋ยวฉีดแผลหน่อย ฉีดแผลตรงนี้ด้วย ให้แมลงวัน อย่าให้แมลงวันมันมาเจาะ ให้มีหนอนนะ หรือใครจะมี คือถ้าแผลแตกแล้วนี่ผมแนะนำว่า ให้หาอะไรก็ได้ที่มัน ยาม่วงทาก็ดีครับ คือบางคนแผลยังไม่แตกก็ใช้ยาม่วงมันก็ยังไม่ถูกจุดนะ คือต้องใช้สำหรับแผลแล้วก็ มีบางที่เขาใช้ มาดนะครับคือ ดินประสิวผสมน้ำมันพืชก็ได้ครับ มันก็จะแห้งเร็ว สำหรับแผลที่แตกแล้วนะครับ แต่ถ้าแผลที่ยังไม่แตกไม่มาทาไปก็แค่นั้นนะครับมันไม่ได้เข้าเข้าเนื้อเข้าหนังมัน ก็ทำการ รักษาต่อเนื่องนะครับตัวนี้ อาจจะใช้เวลาสัก สี่ห้า วันถึงจะครบชุดครบเซตนะครับ แผลแผลเริ่มแห้งแล้วครับ แล้วก็ฉีดตรงที่ว่าตัวเป็นแผลนะ เพื่อจะไล่แมลง แห้งแล้วนะ คือวันแรกมันยังไม่แห้งแล้วมันกินข้างในอยู่ตอนนี้มัน แห้งพอแห้งปุ๊บมันก็จะถ้าเราฉีดยาไปเรื่อยมันก็จะ อ่าลอก ตกสะเก็ดออกมันก็จะหายนะครับหายจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับเหมือนเราเป็น เป็นฝีเป็นสิวอะไรประมาณนี้สิวหัวช้างอ่ะมันก็คล้าย คล้ายกันนะ โรคลัมปีสกินนะครับถ้ารักษาไม่ดีก็คือตายนะครับ กินเข้ากระดูกนะครับตรงนี้ กินถึงกระดูกเลย ก็รออีกสักสามวันครับสองสามวัน อีกเผื่อมันจะมีความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารายงานท่านผู้ชมนะครับขอบคุณครับ